สวัสดีครับทุกท่าน มีคอร์สสัมมนาออนไลน์ เดือนกุมภาพันธ์ 66 จะมานำเสนอกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 เสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 66 18.30 ถึง 21.30 น. เป็นไลฟ์สด มีเพียงรอบเดียวเท่านั้นมีค่าใช้จ่าย และสำหรับท่านที่พลาด แต่ยังสนใจคอร์ส Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 รอบเก็บตก เป็นไลฟ์สดมีรอบเดียวเท่านั้น เสาร์ที่ 4 มีนาคม 66 18.30 ถึง 21.30 น. สนใจสอบถามได้ที่ Line ID เสก9599 มีค่าใช้จ่าย ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 ทำได้ผ่าน 2 ช่องทางคือทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามรูปนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสนับสนุนทุกท่านมาณที่นี้ ทิศทางแนวโน้มเทคโนโลยีนะครับ Artificial Intelligence นะครับ หรือ AI ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยครับกำลังมานะครับ เราสังเกตได้นะครับว่าช่วงนี้มีคนพูดถึง AI นะโดยเฉพาะ Chat GPT นะของ OpenAI กันเยอะทีเดียว เราก็ทดลองใช้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความเฉลียวฉลาดใช้ได้ทีเดียวนะครับ ถ้าเรานึกถึงเปรียบเทียบกับคนที่จบปริญญาตรีใหม่ๆ ซึ่งยังไม่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่ลึกซึ้ง หรือมองถึงพฤติกรรมต่างๆนะของมนุษย์ นะของผู้นำชาติต่างๆ ในการคิดวิเคราะห์เนี่ย ต้องบอกว่ามันสามารถทำงานได้ระดับนะนักศึกษานะที่จบปริญญาตรีใหม่ๆเลยนะครับ นั่นย่อมแน่นอนนะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยพยายามพัฒนาอยู่ ซึ่งผมก็เคยทดลองให้ดูนะครับว่าถามคำถามหลายคำถามเลยไม่ว่าจะเป็นเชิงทางด้านศาสนานะครับ อย่างให้มันสรุปนะเรื่องของแก่นสาระสำคัญในพุทธศาสนาเนี่ยมันก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าสอบถามมันเกี่ยวเรื่องของการเปรียบเทียบสเปคนะครับ ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิคนะของรถถังที่เขากำลังส่งเข้าไปสู้รบกันในยูเครนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น เรียวพาด2นะครับT14 Armata นะครับหรือว่าเป็น Challenger 2นะหรือว่าจะเป็น รถถังไอ T90 นะครับต่างๆเนี่ยนะครับมันสามารถวิเคราะห์ได้นะก็เรียกว่า ถ้าเรา จะจ้างคนจบปริญญาตรีใหม่ๆเนี่ยนะให้ไปค้นหาข้อมูลมาสรุปให้เราเนี่ยนะมันสามารถทำได้ใกล้เคียงดีเดียวนะครับ ต้องยอมรับว่านี่คือความเฉลียวฉลาดนะครับของปัญญาประดิษฐ์ AI และเป็นทิศทางแนวโน้มนะครับในทศวรรษ 2020 นี้ค่อนข้างแน่นอนนะครับ มันการแข่งขัน AI เนี่ยเริ่มระอุนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเห็นประโยชน์ของมันละ อย่างล่าสุดเนี่ยนะเห็นว่า มีบอทนะครับที่ชื่อว่า ERNIE นะมันเป็นตัวย่อนะครับนะก็จริงๆก็คือพูดถึงความสามารถนะครับของมันที่จะจัดการข้อมูลนะขนาดใหญ่นั่นเองนะซึ่งส่งมาจากจีนนะครับ นะคือไปตู้นะที่จะมาเรียกว่าท้าแข่งขันกับ Chat GPT นะซึ่ง ออกตัวมาแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้น การประกาศตัวของไปตู้นะครับเกี่ยวกับ ERNIE Bot เนี่ยนะทำให้หุ้นของไปตู้นี่พุ่งเลยนะครับ นะตามข่าวก็คือพุ่งขึ้นมาประมาณ 15-16% เลยนะครับน่าสนใจจริงๆเพราะว่าคนให้ความสนใจ นะสิ่งนี้ได้ทำให้นะหลาย บริษัทนะยักษ์ใหญ่นะอย่าง Google ก็ส่ง นะเจ้า AI ที่ชื่อว่า Bard นะครับ BARD เข้ามาแข่งขันเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่า มันตอบคำถามผิดพลาดนะครับจึงทำให้ เสีย เขาเรียกว่ามูลค่าหุ้นไปนะกว่าแสนล้านดอลลาร์เลยนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าการแข่งขัน AI เนี่ยเริ่มระอุนะเมื่อทางจีนก็ส่ง ERNIE Bot มาท้าชิงกับ Chat GPT ลองติดตามดูนะครับในช่วงประมาณมีนาคมเมษายนปีนี้นะว่าเจ้า ERNIE Bot ของจีนเนี่ย กับ Chat GPT เนี่ยนะครับ น่าสนใจขนาดไหนนะส่วน Google ก็ต้องปรับตัวกันไป สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ นะบรรดานิสิตนักศึกษาจบใหม่นะครับนะถ้าไม่ได้เรียนสาย STEM มานะสายพวกวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย ถ้าจะหางานลำบากนะครับวันก่อนก็ฝันไม่ค่อยดีเลยว่าคนจะตกงานว่างงานมากมายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ